นี่นะคะ FC ก็จะกลับแล้วนะคะละนองละนอง กลับไปธาตุพนมแล้วก็ไปละนอง
ตีระนองกลับระนองเลยค่ะ
กลับละนองเลย
ค่ะดีไปเดี๋ยวไปพระธาตุพนมแล้วตีกลับระนองเลย
อ๋อจ้ะจ้ะจ้ะเดินทางปลอดภัยค่ะค่ะ นี่ค่ะ ก็คือ คุณปุ้มนะคะ ที่ว่าจะมาขอพรกับองค์ปู่นะคะก็มาถึงองค์ปู่แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ได้ขอพรกับองค์ปู่นะคะ ค่ะก็ขอให้คุณปุ้มนะคะ สมหวังนะคะในการขอพรในวันนี้นะคะ
เอาของเด้อ เสียนั่นน่ะ
ส่วนพวกเราก็ทำก็ได้คือเก่า อ้าวสาปานหมุนทำคนละสีคนละอย่าง
จ้ะ
คอยได้แล้วหนึ่งอัน
ข้อยก็ได้แล้วหนึ่งอันอันที่สอง
อันที่สองเนาะ เดี๋ยวอันที่สองทำได้หนึ่งอันแล้ว งานบ้างของสว สวรู้ไหมไม่ดา
ฮะ
รู้ไหมสวน่ะ
สวยโว้ย
ช่วย
ไม่ใช่
สูงไว้แต่
ไม่ใช่
อ้าวแล้วสวแล้วอะไร
เขาเปลี่ยนใหม่ให้แล้ว
ว่า
โอ้ยจากสวมาเป็นสส
อ๋อ
เออเขาไม่ให้เป็นสวแล้วเราเน่ะเป็นสส
สสหมายความว่าไง
ทำไงอ่ะ
สสน่ะ สาวสาว
โอ้ย
สส
เชื่อเลย
ตรงไหน
อ้าวสาวสาวก็สาวสาว
ต่อไปเสือบอกว่าเมื่อเช้านี้ตัดดอกไม้กับสาวสวสส
อ๋อ
ฮะเลื่อนตำแหน่งให้เป็นจากสวมาเป็นสส
เรื่องของเรื่องเสือหลอกใช้งาน
โอ้
เสือไม่อยากตัดคนเดียวถ้าเป็นเสือพูดน่ะ
เสือก็เลยให้เป็น
ไม่งั้นยายสมอนจะหลงหัวปักหัวปั๊มเหรอ60
สาวสาว
อืม
กว่าแล้วน่ะ
เหรอ
อ๋อยายสมอนยังไปทำงานด้วยเลยเพราะสสอย่างนี้แหละ
สาวตลอดสิ
อืม
เออสสยายสมอนจะ
ไม่มีวันแก่
เออแล้วทีนี้ก็เลยได้เลื่อนขั้นมาเป็นสส
ติ๊กตอกนี่แหละ
โอ้ยเนาะอ้าวนะคะ
เชื่อไหมเบน เชื่อไหมว่าสาวสาว
ไม่น่าจะสอน
ส่วนสสก็เป็นสสแล้วนะตอนนี้
ไม่น่าจะ ไอ้นั่นไม่โดนมั้ง
ทีนี้นะเสือบอกว่าถ้าเขาเรียกสวนะไม่ต้องไปเด้อถ้าไม่ใช่ใช่สส
อ่า
มันไม่ใช่แล้วสวนะเอาใหม่แล้ว
นี่น้องเบนทำแบบนี้
สสแล้ว
มันก็ไปเรื่อยๆนี่
แต่สวยอย่างนั้นแต่มันช้า
มันจะหมุนไปเรื่อยๆมันก็ไม่ช้านะถ้าเราหมุนเร็วน่ะเนี่ยมันก็ไปเรื่อย
มันจะช้าอย่างนั้นนะ แต่มันสวย
เบนเป็นอะไรที่กระโต้งกระเต้งมาโด้งมาเด้ง
เออไอ้
ๆอ่า
ตึงหนึ่ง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 ตึง
เบนก็ ยานเกินนั่นก็
อ่า
อืม
รู้จักว่ายานน่ะ
ยานนะสิ
เออก็มันยานนะดิ
เพราะมันยานอย่างนี้นะสิ
อ้าว
มันมีใครเอาไหม
มันถึงนะวุ่นวายกับคนอื่นเดี๋ยวไปเอาคนนั้นเดี๋ยวไปเอาคนนี้
มันยานน่ะมันยุ่งรู้ไหม
อืม
ใช่มันยานมัน
อืม
เออมัน
ยุ่ง
อืม
ยุ่งเรื่องของคนอื่นอ่ะ
เพราะฉะนั้นอย่าทำให้มันยาน
ใช่มันยุ่งเรื่องเลย เออ
อย่าทำยานไม่เอายานน่ะ
โนเอา
เอาแบบ
เอา
ไม่เอายาน
เรียบๆง่าย
ตึงๆเอาตึงๆ
ตึงๆนะไม่ได้ยังตึงเลยไม่เห็นมีใครว่าเลย
ๆอ่าเรียบๆง่ายๆไป
นี่เหมือนแม่ดานี่
เบนอยาก
เรื่อยๆ
เออ
ให้มัน
ของเรา
ยานมีแต่คนว่า
พองพอง
เออ ยานน่ะมันไม่สวย
ใช่ยันยานแล้วมันไม่สวย
ถ้าตึงๆน่ะมันสวยนี่
อืมไปเรื่อย
อ่า นี่วิธีการทำนั้นตึงๆเขาต้องทำแบบนี้
เอาตึงๆนะคะ
ใช่เอาตึงๆ
ไม่ใช่หย่อนไม่ใช่ยา
เออชอหย่อนยานนะ
น นางดอก
หย่อนยานนะไม่ไหวนะ
ยาง ดาว อังคาร
ฮ่า
ขอเอาสักหน่อยนะ FC ขั้นเหี่ยว
อีเบน
ฮ่า
เรียก
ขั้นเหี่ยว
อีเบน
อ่า
จริงๆใช่พูดยังไงมันก็ไม่สะใจนะ
พูดยังไงมันก็ไม่สะใจ
มันต้องเอาพืบทางนี้พืบทางนี้นะ
อืม เดี๋ยวมันจะยุ่ง อย่าไปพึบมัน ปล่อยมันเลยยันยานนะให้มันตึงๆพึบทางนู้นพึบทางนี้เดี๋ยวซาไฟก็ยุ่งแล้วนะ <laughs>
ใช่ไหมคะ FC อะไรนี่นั่งทำคอนเทนต์ไปนั่งทำคอนเทนต์มา
โอ้ เออ
จะไปหาบอกว่าจะลงบันทึกประจำวันเรื่องอะไร
อ่านี่ อ่า
แค่จะไปมีอะไรนะ คนใดคนหนึ่งที่อยู่ในจำปาดงจะไปดูว่าหลักกิโลเนี่ยมันกี่กิโลเนี่ยแค่จะไปดูว่าเส้นเนี้ยจะไปทางไหนได้ไปทะลุไหนได้บอกว่าไปคุกคาม
อืม
ตรงไหน
ค่อยไม่ได้ไปคุกคาม
คุกคามชื่อใคร
ค่อยไปกินก๋วยเตี๋ยว
คุกคามใคร
ไปกินก๋วยเตี๋ยว
แล้วมันชื่ออะไรเพราะเบ้นเห็นรถวิ่งมาแต่ละถนนเนี่ยเป็นร้อยร้อยคันเลยไม่รู้ว่าเป็นรถใคร
ไปลุ ไปกินทุเรียนเนาะแม่ดาเรา อ่า
โอ้ยอียานเลย
กลัวขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่า
โพดว่าเท่าแล้วนี่แหละเขาเรียกว่า
เออ
แก่แล้วแก่เลยแก่อัลไซเมอร์
อ่า อ่า
แก่แล้วเลอะเลือน
แก่แล้วเลอะเลือน
แก่แล้วเลอะเลือนอย่างนั้นแหละเราถึงไม่อยากแก่
ใช่ไหมคะ FC
ค่อยอยากจะเป็นสอสอนะมันเป็นแบบนี้แหละ
แมน
เออค่อยเลยอยากเป็นสอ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 ก็คือสาวสาว
สวัสดีค่ะคลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะ ได้ยินเบนซ์พูดถึงยานนะคะ
นี่
ไม่รู้ว่ายานอวกาศหรือยานดาวดึงส์นะคะ
อืม
ยานนี่แหละ
นี่ละเออยาน
ยานได้มันค่อย
ค่ะยานได้
ได้มันย
บอกให้
อ๋อ
าน
ไม่ให้ทำให้มันยานให้
เหรอ
ถ้ามันยานแล้วมันค่อนข้างที่จะทำงานยาก
ทำให้มันตึง มันยุ่งไปหมดเลย
อ๋อ เหรอ
เออถ้ามันยานนะ
แล้วมันไปอะไรยานอะไรบุกรุกอะไรนะไม่เข้าใจบุกรุกขวดใครนะ
เอา
เอายังไงนะ
อืม
ไม่ใช่หมายถึงว่า
คุกคามเหรอหรืออะไร
มันบอกว่า เห็นเมื่อวานเนี่ยทุกคนน่ะไปนั่งทำคอนเทนต์
อ๋อ
ก็ไปทำคอนเทนต์เอ้า ก็จะไปกินทุเรียนกับป๋าจิมมี่ก็ว่า อีกแล้ว ว่า
อืม
อืม
อย่างงู้นอย่างนี้
เนาะ
อืม
จะไปกินก๋วยเตี๋ยว ก็ยังบอกว่าคนนั้นทำคอนเทนต์ คุกคามแจ้งความได้นะคะ
อืม
เอาก็เลยมาบอกว่าก็จะแจ้งความเรื่องใครอ่ะ
แจ้งใคร
อืม
แต่เขาก็เจาะจงนะเพราะว่าเขาก็เล็งประเด็นไปว่าจำปาดงก็เลยไม่รู้ว่าฉันไปสร้างความเดือดร้อนให้เธอตรงไหน
อือ
อืม
เธอจะมาจำปาดงก็มาสิ
หือ
ก็เหมือนลุงบอกแล้วอยากมาก็มาตัวมันยากอะไรตัวเองฮะแหละวัวสันหลังว่ะ
อืม อืม อืม
ทำไมถึงเรียกว่าวัวสันหลังหวะก็สันหลังหวะจริงอะ
อืม
ถ้าใครมาอยู่ใกล้ผมอะ ผมอะ จะแจ้งความนะนู่นนี่ใครทำอะไรไม่เห็นมีใครทำอะไรเลย ทุกคนคนหนึ่งก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวคนหนึ่งก็ไปกดเงินคนหนึ่งก็ไปกินทุเรียน
อืม ไปกินก๋วยเตี๋ยวไปกินทุเรียนโอ้ยสนุกไปเข้าตลาดไปช้อปปิ้งเนาะไม่ได้เนาะ
เออ
ส่วนฉันก็ไปตลาด
เออ
เออ
ซื้อกับข้าวมาทำกินตอนเย็น
เออใช่เปิดหูเปิดตาช้อปปิ้งของเราไม่รู้เลยว่า
ไปเปลี่ยน
ปลาจิมก็ไปสั่งนะ
เออ นั่นแหละ
อะไรไว้นะปลาเผา
เออ
เลี้ยงงานวันเก
โอิ
ด
ใช่เออไม่รู้เรื่องรู้ราว
้ ตายแล้วจะไปร้องเรียนแล้วไง
เออ
โอ
คุกคามทางโอ้้ยทาง
ยมาสาร
ใช่ไหมสินางเยอะนางเยอะ
เออ
นางอย่าเยอะนะ
นางไปส่องอันไสส่องใด
ส่องทุกคนส่องทุกคนแล้วนางก็มาแบบ
บ่ โอ
เออ้เป็นอะไรแบบ
อ้าวเพราะฉะนั้น
ไม่อยู่กับเนื้อกับตัว
ทำตึงๆมัน
ใช่
นี
ถึงจะไม่
เวลาบอกยาน
่แบบนี้เห็นไหมสวยไหม
ยาน นั่นแหละยานมันบ่งามมันบ่แซ่บมันบ่งามมันบ่ดีมันบ่คัก
อืม
แมน
นะ
เวลาดีดก็ไม่
ต้องทำให้ตึงๆเออนั่นแหละทำตึงๆนั่นแหละ
โอเคด้วยใช่ไหม ถ้าได้เนี่ยมันดีดเนี่ยมันจะไม่โอเคใช่ไหมมันก็จะยุ่งแบบนี้เห็นไหมคะ FC
แบบนั้นแหละแบบนั้นแหละเออ เบนน่ะชอบทำยาน
ใช่
ใช่
เบนชอบยา
ไอ้แม่ดาชอบทำตึง เบนน่ะ
เบนนะวันนี้เบนจะเตรียม
ทำไมถึงทำยานแท้
งัดนะคะ งัดทั้งงัด
งัดทั้ง
ทั้ง
ทั้งงัดทั้งงัดนะ
งัดทั้งงัด
งัดกัน
อย่าให้
ยานนะวันนี้นะ
ย่านกันยังบ่พอยังสิงัดอีกอยู่
งัดแล้วก็ต้องงัดให้ถึงที่สุดนะ
อ้าว
ฟังก่อน
ยานนะ
ทั้งยานทั้งงัดบานนี่
งัดข้อเลยเหรอ
งัดตัว
โอ้ยอะ แม่ดา
โอ้ยไม่ได้ยอมหรอกนะ
นี่แม่ดาทำสวยแท้นี่
อ่าทำไปเรื่อย
อ่านทำเรื่อยๆสวยๆเดี๋ยวค่อยก็ทำค่อยทำก็เสร็จแล้วอันหนึ่งก็สวยอยู่นะ
ในภาพรวมเบนมองอย่างนี้เป็นยังไง
นี่เดี๋ยวค่อยก็จะทำอีกนะคะ
ในความคิดของเบน
นี่ค่ะ ก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
เป็นไงเอ้า ก็คนเราไม่มีใครอ่ะไม่รักตัวกลัวตายหรอก
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายหนิงด้วยนะคะ
แต่เมื่อวานเนี่ยแค่เห็นในไลฟ์อ่ะมันก็มองเห็นแล้วว่าเหมือนวัวสันหลังว่า
ขอขอบคุณ ทุกท่านนะคะที่เป็นกำลังใจเข้ามาช่องยายหนิงนะคะ ขอขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ไหมแอด เออ